ยินดีต้อนรับสู่ช่องอีสาน พาจ้วงครับผมก็วันนี้ เราได้มาที่กระท่อมมากับเพื่อนมากับน้องมากับพี่ผมนะวันนี้ บรรยากาศชิวๆกระท่อมผมนะ มาคนขอชิมนะอันนี้เนื้อหมูป่าคนนะ จริงๆหมูป่าคนดูหนังนะนี่หนังนะดูดิ เฮ้ยเปลือ จ้วงจ้วงใช่ไหมพี่ จ้วงจ้วงผม หมูป่าเต็มเต็ม โอ้โห หมูดำหมูดำ แซ่บๆผม เหนียวมากหมูนี่ นับไปนะตามเลย จวดจวดไปน้อง
พุพาวพี่
แซ่บอ้วน เหนียวจิ้มเรา
เคี่ยว เอาแก้วเล็กน้ำมันลิน
เหนียวไอ้โคตรเหนียวบอกเลย
พี่เบียร์
เขี้ยวตัน
เคี่ยวตันนะครับผมนะเราดูเคี่ยวตันให้ดูนะ
เอาเคี่ยวปลุกเสกอะพี่
ปืนยิงไม่เข้า โดนกระทืบทีเดียวตายเลย
จะตาย
แต่นั้นกูไม่เอาแล้วมั้ง
แซ่บอ้วน มันชิ้นใหญ่ๆคนนั้นเลย ซี่โครง
เหนียวจริง
เหนียวกัดไม่ได้ผมนะฟันหักบอกเลย เนี่ยจ้วงคน1 2 3จ้วงจ้วงจ้วงครับผมเต็มเต็ม โอ้ นับแม่ นับแม่ โอน โอน จ้วงจ้วงไม่น้อง คำสุดท้ายให้เพื่อนๆลองชิมดูนะคำสุดท้าย เต็มเต็ม อ่ะ สำลักเลย